เพื่อนๆกำลังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่หรือเปล่าคะ เป็นนายหน้ามาเป็นปีแต่ก็ยังขายไม่ได้สักแปลงหนึ่ง นำเสนอลูกค้าก็ถูกลูกค้าปฏิเสธ หาทรัพย์เพิ่มเติมไปให้ก็ไม่ชอบ ส่งไปให้เป็นสิบสิบแปลงก็ไม่ชอบ ไม่ไปดูไม่ต่อไม่ตัดสินใจสักทีหนึ่ง จนเพื่อนๆท้อเกือบจะเลิกเป็นอาชีพนายหน้าไปเลยใช่ไหมคะ แต่อย่าเพิ่งเพื่อนๆอาจจะหลงลืมสิ่งนี้ไปหรือเปล่า สิ่งนั้นคือ การพัฒนาความรู้ในการเป็นนายหน้า อาจารย์มัลลิกาอยากแนะนำเพื่อนๆนายหน้าที่ทำงานหนัก ขยันอดทนมุ่งมั่น แต่ยังไม่มีผลลัพธ์เลย ให้ลองโรงเรียนคอร์สให้ปั้นให้คุณเป็นนายหน้ามือทอง คอร์สนี้ประกอบด้วยบทเรียนที่สำคัญต่อการพัฒนาตัวตนในการเป็นนายหน้า ให้เป็นนายหน้ามือทอง ประกอบด้วย 12 บทเรียนเจ๋งๆที่สำคัญ เป็นหลักสูตรในการพัฒนานายหน้า ถ้าได้ลงเรียนคอร์สแล้วเพื่อนๆจะมีความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและบทพูดให้สามารถนำไปใช้ในการเจรจาต่อรอง แก้ข้อโต้แย้ง และโน้มน้าวให้ผู้ซื้ออยากซื้อ และ ยอมตัดสินใจควักเงินออกมาซื้อได้เลย สนใจพิมพ์สนใจทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปโปรไฟล์นี้นะคะ ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นจาก 3599 เหลือ 1599 เป็น 6 บทเจ๋งๆ เป็นบท standard ไปก่อนนะคะ แล้วก็มีบท advance ต่อ แล้วก็ถ้า ท่านสามารถเก็บไว้ทบทวนดูได้ตลอดไป ท่านสามารถนำความรู้ที่ได้ เป็นมาตรฐานวิชาชีพไปสมัครสอบ ใบคุณวุฒิวิชาชีพ และใบนายหน้าอสังหาจากสมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ไทยได้นะคะ สนใจพิมพ์สนใจเลยนะคะ ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นค่ะ และท่านอยากจะ ทำงานเลย เราก็มีทรัพย์ให้ท่านนำไปเสนอได้ขายได้ทันทีเลยนะคะ สอบถามมานะคะ เดี๋ยวมีแอดมินจะตอบนะคะ ในรายละเอียด